สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ พังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ เจอกับแม่มะลินะคะ ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ช่วยเติมคะแนนเลี้ยงแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ นี่ก็เป็นส่วนแบ่งนะคะ ที่พวกเราแบ่งไว้ให้แม่มะลินะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ มาเลี้ยงช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้ครอบครัวของคุณแม่ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ ก็ขอสาธุสาธุนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ ช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้ครอบครัวของคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ คิดสิ่งใดได้ดังใจปรารถนานะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้เงินไหลกองทองไหลเข้าเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ดูแม่มะลิได้ทานส่วนแบ่งแล้วนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แม่พ่อจ๋ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราตายายนะคะพังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะ ฝากแม่แม่พ่อพ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ เติมคะแนนให้แม่เจ้าคุณกับแม่มะลิได้ทานก่อนนอนด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ ได้ทานแล้วนะคะ แม่มะลินะคะ ทานส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ <laughs> ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แม่มะลิเราก็ไม่ได้ไปยืนรอรับออเดอร์นะคะ มีแต่แม่เจ้าคุณนะคะ ก็ฝากแม่ๆใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ทำผลไม้วันละสามสิบตะกร้านะคะ แม่พ่อจ๋าฝากเมตตาแม่มะลิกับแม่เจ้าคุณด้วยนะคะ ได้ทานอย่างอร่อยอร่อยแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ